ครับ วันนี้ก็วันพฤหัสเนาะ ที่ 9 นะครับ ก็เปิดร้านแล้วเนาะครับ ร้านตามปกตินะครับ บริการลูกค้าตามปกติคือเก่านะครับ ก็เฮาก็ เมื่อกี้ก็ โอ้ มารับบาตรแล้วนะครับ รับบาตรทำบุญ ทำบุญใส่บาตรนะครับ ครับผม ครับ บุญใส่บาตรนะครับ ใส่ลง
ร้อนไหมกระแดด
ร้อนครับ ร้อนมาก ฝนมันน่าจะซ้ำมาเนาะ
นะ
ครับ ฝนมันน่าจะตกซ้ำมาอีก
ซ้ำ
ครับ ครับ ซ้ำมามันก็เย็นเนาะ วันนั้นโอ้โห เย็นชุ่มฉ่ำเลย
วันนั้น
คลายร้อนไปเยอะเลยอะ วันนั้นอะ นะ
หนาว
ถ้าเพิ่นใช้บริการนะครับ เติมลม เติมลม เติมน้ำมันนะครับ เช้า เปลี่ยนยาง ปะยางนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องหมดก็มีนะครับ รถบ่ติดก็มี เฮ็ดช่วงเช้า เปิดตี 5 ครึ่งเนาะ มื้อเช้าเนาะครับเนาะ ครับ เอาครับ มาครับ หน้าร้านครับ หน้าร้านเฮาเนาะครับ นี่ครับ ถนน ในร้านนะครับ น้ำมันมี นี่นะครับ มียางนะครับ นี่ก็เครื่องไม้เครื่องมือเนาะ เครื่องไม้เครื่องมือ ตู้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เครื่องสร้าง บรรยากาศหน้าร้านนะครับเนาะ ดีครับ ด้วยความยินดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับ ที่แวะมาใช้บริการช่างแดงครับ ได้ตลอดทั้งวันนะครับ ทั้งวันจน 2 ทุ่มนะครับ ตั้งแต่ 6 โมงเช้าหรือว่าตี 5 ครึ่งนะครับ ไปถึง 2 ทุ่มได้เลยนะครับ ให้พี่น้องบริการ เช่นเก่าเช่นเดิมครับ ความยินดีต้อนรับทุกคนครับ ครับผม